Tormented by a succubus, call assist, pencil dripping from the way I spit. Fell in love with this, sis got music, now she in my grips. Wanna take a sip of her only signs that sips. No, no.
มีแค่เราที่เป็นเนโครแมนเซอร์ ตอนที่สี่ ห้องเรียนที่กลายเป็นนรก ในด้านตัวเลขโครงกระดูกนั้นมีจำนวนมากกว่า แม้ว่าหนึ่งในโครงกระดูกนั้นจะตายไปแล้ว แต่กอบลินอีกสองตัวก็ตายไปอีกเช่นกัน คุณได้รับสิบเหรียญทองหลังจากการล่ากอบลิน คุณได้รับสิบเหรียญทองหลังจากการล่ากอบลิน โอ้ ดีมาก ซองอูตะโกนด้วยความดีใจ จากนั้นก็มีข้อความที่อาจเป็นสัญญาณจากเกมจริงๆ คุณ level up เลเวลสอง เลเวลเหรอ คำว่าเลเวลนั้นมีความหมายถึงการพัฒนาเกม ซองอูยืนยันได้แล้ว เมื่อเขาได้ต่อสู้เขาจะแข็งแกร่งขึ้น เขาท่องในใจเงียบๆราวกับว่ายังไม่เชื่อ แถบ status ใบหน้าต่างลอยขึ้นมาในระดับสายตา โปรไฟล์ผู้เล่น ยูซองอู เลเวลสอง อาชีพ เนโครแมนเซอร์ ความสามารถพละกำลังกล้ามเนื้อ ห้า ความคล่องแคล่ว ห้า ความแข็งแกร่ง ห้า ทองที่ได้รับ ห้าสิบ แต่ไม่มีสิ่งที่เหมือนกับ status ในเกมเลย ผู้เล่นไม่มีแถบ status ในตอน level up หรือ แต่คำถามของเขาก็ได้คำตอบขึ้นมา การเลือก เลือกการ์ด level up ของคุณ status สุ่ม skill สุ่ม ไอเทม สุ่ม อื่นๆ สุ่ม เพิ่มพลังกล้ามเนื้อ ยืนยัน การ์ดห้าใบโผล่ขึ้นมา ทุกใบยกเว้นใบที่ห้าล้วนพลิกกลับหลังอยู่ เขาเลือกการ์ดเหล่านั้น จากนั้นเขาก็เลือกการเพิ่ม status เขาจะเลือกการเพิ่ม status หรือเรียนรู้ skill หรือการได้รับไอเทม อ่า สุ่ม ส่วนใหญ่เป็นแบบสุ่ม ใบท้าย ใบสุดท้ายนั้นคือ status แบบแน่นอน แต่มันต้องใช้ดวงมากตั้งแต่แรก อืม หลังจากครุ่นคิดซองอูก็ได้เลือก skill ใบที่สอง หลังจากนั้น หนึ่งในองค์ประกอบที่สำคัญที่สุดส่วนเกม เขาเลือก skill เขาไม่แน่ใจว่าได้อะไรมา จำนวนสมุนสูงสุดของคุณเพิ่มขึ้นหนึ่ง จากนั้นโครงกระดูกก็เริ่มประกอบตัวขึ้นมา ครั้งนี้โครงกระดูกเพิ่มขึ้นมาอีกตัวหนึ่ง พรึบ มานาคุณเกือบหมดแล้ว หืม มานา ดูเหมือนว่าเขาต้องการมานาในการใช้ skill อัญเชิญโครงกระดูก เมื่อซองอูคิดถึงมานาเขาก็เห็นเกจโผล่ขึ้นมา มานาสามทับสามสิบ จากนั้นมานาก็ได้เพิ่มเป็นสี่ ดูเหมือนว่าเขาจะต้องใช้มานาในการอัญเชิญโครงกระดูกในตัวเดียว พวกนายได้มาไม่ยากใช่ไหม เมื่อพวกเขาพูด กอบลินโครงกระดูกสี่ตัวก็หันมามองที่พวกเขาพร้อมกัน ให้ตายสิ บ้าที่สุด โทษ ขอโทษทีนะ แต่พวกแกก้มลงไปได้ไหม เราเหล่ากอบลินก้มลงตามคำขอ ดีมาก หลังจากนั้นการต่อสู้ หลังจากผ่านการต่อสู้ของเหล่ากอบลิน ซองอูถูกทิ้งไว้เพียงลำพัง พูดให้ถูกคืออยู่กับโครงกระดูกสี่ตัว เขาแนบหัวเข้ากับประตูเหล็กที่เย็นเฉียบเพื่อทำให้หัวเย็นลง แต่มันก็ช่วยอะไรไม่ได้ เขาต้องตื่นตัวอยู่ตลอดเวลา เอาล่ะ เราต้องตื่นตัวเพื่อเอาชีวิตรอด ถ้าประมาทตรงนี้จะต้องพลาดแน่ ไม่รู้ว่าตอนนี้เกิดอะไรขึ้น แต่ตอนนี้ยังดีอยู่ใช่ไหม ซองอูปลอบใจตัวเองอย่างนั้น สำหรับคนที่เพิ่งออกมาจากกรม เขารู้ดีว่าต้องปรับตัวให้รวดเร็วกับสภาพแวดล้อมที่เปลี่ยนไปเพื่อการอยู่รอด ตอนนี้เขาอยู่ในกองทัพ มีสองหน่วยที่ถูกนำพาไปสู่สภาพแวดล้อมที่แตกต่างกัน พวกเขาได้ปรับตัวได้ง่ายกว่าที่จะได้รับความเชื่อใจจากผู้บังคับบัญชา และพวกเขาไม่ได้รับความสนใจนั่นคือ พวกเขาที่ปรับตัวไม่เก่ง อย่างไรก็ตาม เราจะต้องรอด ต้องคิดแค่เรื่องนี้เท่านั้น เขาตบแก้มของตัวเองเมื่อได้ยินเสียงกรีดร้องแปลกๆจากทางเดินด้านล่าง เขาสูดหายใจเข้าลึกสองสามครั้ง <sighs> ขอออกไปจากที่นี่ก่อนก็แล้วกัน ห้องบรรยายอยู่บนชั้นสี่ของตึกสังคมและมนุษยศาสตร์ ซองอูมองไปยังสถานการณ์ผ่านหน้าต่าง ใต้ตึกนั้นเต็มไปด้วยซากคนตายและกอบลินหลายสิบร่างที่วิ่งไปและส่งเสียงไปมา บัดซบ อยู่ตรงนี้ปลอดภัยกว่างั้นหรือ ลงไปข้างล่างต้องไม่ดีแน่ แต่เขาอยู่ในตึกนี้ไปตลอด ให้เหล่าโครงกระดูกนำหน้าเขาลงไปที่ชั้นหนึ่ง ยา มีคนถือมีดออกจากชั้นสามและไล่ฟันโครงกระดูก แต่ไม่มีอะไรเกิดขึ้น ฮะ ซองอู อะ ฮันโฮ คนที่เดินถือมีดออกมานั่นคือฮันโฮ ซองอูรู้สึกราวกับโล่งใจเมื่อพบเห็นคนที่คุ้นหน้า แต่ซองโฮนั้นกำลังกระวนกระวายใจ พวกนั้นตัวอะไรอ่ะ ฮันโฮถาม อ๋อ ไม่ต้องห่วง จะว่าไงดีล่ะ บริการของฉันนะมั้ง นายแน่ใจนะ หลังจากนั้นก็คิดหาวิธีอธิบาย เขาเริ่มพูด ฮันโฮ นายเลือกการ์ดอาชีพด้วยใช่ไหม การ์ดเหรอ อืม ใช่แล้ว ฉันเลือกการ์ดโจรออกมาล่ะ ทำไมถึงเลือกแบบนั้นน่ะ นายมีการ์ดที่นายเลือกมีกี่ดาว ฮันโฮตัวสั่น ดาวเหรอ มีแค่ดาวเดียว หนึ่งดาวคือนายพลจัตวาไม่ใช่เหรอ มันคือของดีใช่ไหม ซองอูถอนหายใจ เขารู้ว่าฮันโฮนั้นเป็นเด็กที่ไม่รู้ภาษีภาษาและออกจะทึ่มๆไปหน่อยด้วยซ้ำ ซองอูคิดว่านิสัยของฮันโฮค่อนข้างจะมีปัญหากับเหตุการณ์แบบนี้ อืม คิดแบบนั้นก็ได้ ลองไปหาที่ปลอดภัยกันเถอะ เราจะปลอดภัยถ้ามีโครงกระดูกพวกนี้นำหน้า โครงกระดูกเดินลงจากบันได ฮันโฮกับซองอูก็เดินตาม เมื่อมาถึงชั้นสองพวกเขาพบกับข้อความปรากฏขึ้น จากนี้การต่อสู้แบบทีมของคุณจะได้รับเอฟเฟกต์ประสาน รายการประสาน กลุ่มโจรมีดขั้นแรก คลาสผสานอาวุธ เงื่อนไขพกมีดห้าเล่ม เอฟเฟกต์โอกาสโจมตีรุนแรงขึ้นบวก สิบเปอร์เซ็นต์ สะสมทองบวก สิบเปอร์เซ็นต์ หืม นายเห็นใช่ไหม อืม ผสานสินะ ความหมายนั้นชัดเจน ดูเหมือนว่าพวกเขาจะได้รับเอฟเฟกต์เมื่อรวมตัวกันในรูปแบบที่คล้ายกัน หรือก็คือยิ่งมีคนมากเท่าไหร่ พวกเขาก็ได้ยิ่งได้รับ buff เพิ่มขึ้น แต่เจ้าพวกโครงกระดูกนี้มันไม่ใช่คนไม่ใช่หรอ มีดสี่เล่มที่สร้างจากการประสาน กลุ่มโจรมีดห้านั้นเกิดขึ้นหลังจากที่โครงกระดูกใช้มีด เราเองก็ยังไม่แน่ใจว่าพวกมันจะมีประโยชน์ ต่อให้ทำอะไรคนเดียวก็อาจจะได้รับ buff จากการมีหลายคนด้วยสินะ เราเลือกอาชีพดีๆมาแล้วสินะ วู้เขารู้แน่ชัดว่า status จะได้แบบสุ่ม ปัจจัยสำคัญที่สุดในการเอาชีวิตรอดคือดวง ซองอูคิดว่าเขานั้นโชคดีมาตั้งแต่แรก ในแต่ทว่าในทันใดนั้นเองเขาได้เจอกับกอบลินที่ขึ้นมาจากชั้นหนึ่ง พวกพวกมันมากันเจ็ดตัว เคียก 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 กอบลินตัวหนึ่งที่อยู่ด้านหลังสุดนั้นตัวใหญ่กว่ากอบลินตัวอื่นเป็นสองเท่า มันสวมลูกประคำที่คอ และถือหอกยาวอีกด้วย ไอเวรนั่นคือตัวหัวหน้าสินะ ฮันโฮก้าวถอยหลังซองอู พร้อมกับซองอูที่จะหนี แล้วจากนั้นก็เกิดเรื่องผิดปกติ ไม่ว่าเขาคิดอะไรอยู่นั้น เขาก็ไม่สามารถเอาชนะฝูงกอบลินเจ็ดตัวไม่ไหว แต่การอยู่รอดไม่ได้ตัดสินกันด้วยดวงหรอกหรือ ฝูงกอบลินอ่อนแอหลังจากได้รับกลิ่นมรณะขั้นแรก status ลดลงไป สามสิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อเกิดขึ้นเมื่อเจอกับโครงกระดูก โครงกระดูก โครงกระดูกมากกว่าเสียสี่ตัวขึ้นไป ฝูงกอบลินลังเลใจ พวกมันเริ่มถอยหนี ใบหน้าโมโหของพวกมันจางหายไป พวกมันเริ่มหวาดกลัว หืม เราดวงดีไม่ใช่เหรอ โครงกระดูกสี่ตัวเริ่มเดินลงบันไดตามไป ทันใดนั้นเหล่ากอบลินที่ตกอยู่ภายใต้คำสาปลด status ของซองอูก็เริ่มมั่นใจขึ้น เหล่าโครงกระดูกได้พุ่งใส่กอบลิน แกร่งแกร่งพวกมันวิ่งลงบันไดอย่างไม่ลังเล เคียกเคียก กอบลินที่โดนกลิ่นมรณะนั้นตอบสนองได้เชื่องช้าราวกับว่าร่างถูกแช่แข็ง โครงกระดูก เหล่าโครงกระดูกตามไปทันทีและแทงมีดใส่พวกมัน ตัวหนึ่งกลิ้งลงบันไดเมื่อถูกแทง ว้าว ดีมาก ก็จบไปแล้วนะครับกับมีแค่เราที่เป็นเนโครแมนเซอร์ในตอนที่ สี่ นะครับ ก็ใครที่ชอบนะครับสามารถกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องฟังนิยายกับอองรีด้วยนะครับ ส่วนคนที่ชอบมากๆนะครับ สามารถโดเนทผ่าน ทรู วอลเล็ท ที่เบอร์ด้านล่าง นี้ได้เลยนะครับ แล้วก็ขอบคุณครับ